สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือน พฤษภาคมนะปีพ.ศ. 2568 อันนี้ก็มีบางสิ่งหรือว่ามีนิสัยอะไรบางอย่างการกระทำบางอย่างที่บางทีเนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองนะ เพราะผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ เขาปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวแล้วมันมีไพ่ The Death นะมีไพ่เหรียญ ที่เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ แล้วก็เป็น เงินทองผลประโยชน์ของคุณแต่ทีนี้พอมันมาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว ก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะ จบลงไปต่อไม่ได้เพราะอะไร พลังงานของไพ่8ไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ย อาจจะมีนิสัยที่ เห็นแก่ตัวหรือว่าทำอะไรเนี่ยไม่เกรงใจกันแล้วมันก็ เป็นในเรื่องของความขัดแย้งด้วย ไพ่8ไม้เท้าเนี่ยแล้วมีบางสิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะเพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้ไปต่ออันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะ สื่อสารกับคุณ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกตั้งแต่แรกแหละว่า ไอ้นิสัยบางอย่างที่บางทีคุณรู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะแล้วมันจะส่ง ผลเสียให้กับ ตัวคุณเองหรือว่าส่งผลเสียให้กับคนรอบข้างเนี่ยทำให้เราเนี่ยหมดรักหมดศรัทธาในกันและกัน แล้วก็ทำลายมิตรภาพแล้วก็ ทำลายผลประโยชน์ในระยะยาวแล้วก็ มันเหมือนกับว่าคุณก็จะตัดความช่วยเหลือตัดคนที่ดีๆออกไปในชีวิตคุณอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ทบทวนความคิดการกระทำของตัวคุณเองโดยเฉพาะพอมันมี พลังงานของไพ่เด็กถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวอันเนี้ย แล้วมีไพ่ The Death ไพ่8ดาบ อย่างที่บอกอะว่าคุณจะต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความคิดแล้วก็การกระทำของคนรอบข้างที่ตอนเนี้ย อยู่รอบข้างคุณในช่วงเวลาเนี้ยเพราะว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่10ไม้เท้าหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ ในครอบครัวก็ตามหรือระหว่างเพื่อนฝูงคนที่คุณเกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะมีใครบางคนที่มีนิสัยขี้อิจฉาแล้วก็ชอบยุแยงให้คนเกลียดกันหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการโกหกสร้างภาพ นะคนที่โตแล้วแต่ก็ยังทำตัว เหมือนเป็นเด็กนะมีนิสัยแบบเนี้ยซ่อนอยู่ในตัวเอง ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยผู้จัดก็ต้องทายไพ่ใบนี้ไป ในด้านลบและถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว เพราะว่าไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นตัวแทนของใครบางคนที่เป็นพลังงานในด้านลบเนี่ยก็เป็นพวกประเภทตีสองหน้า แล้วก็เลือกสองข้างและเป็นพวกประเภทลำเอียง เพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่ พระสังฆราชด้วยคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ของตนในทางที่ไม่ถูกไม่ควรบางทีก็เข้าข้างคนผิด หรืออาจจะแบบว่าให้ท้ายกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ในลักษณะเนี้ยที่เหมือนกับว่าที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อความสะใจ แล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ย เป็นทุกข์เพื่อตัวเองเนี่ยได้มีความสุขหรือว่ารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาบ้างเนี่ยก็เป็นนิสัยของใครบางคน ที่ปฏิบัติต่อกันในช่วงเวลาเนี้ย แล้วคนที่เสียใจนั่นก็คือคนที่โดนอีกฝ่ายหนึ่งทำนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ เก้าดาบแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าเหมือนกับว่าการที่คุณอยู่ร่วมกันตรงเนี้ย นะใครบางคนเนี่ยเบื่อเลยที่จะแบบว่า ก้าวเข้ามาทำงานในที่ทำงานแห่งเนี้ย ถูกเอาเปรียบแล้วก็ถูกด้อยค่าถูกกลั่นแกล้งใช้คำพูดแบบว่า กันแนะกันแหนกันหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยความอิจฉาแบบเป็นนิสัยแบบว่านิสัยเด็กๆเลยอันนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างนะ แล้ว พลังงานของไพ่ เก้าถ้วยแล้วไพ่ The Chariot เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยบางทีเขาก็มองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเขาเอง แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย มี ความเป็นอยู่ที่ดีหรือว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบคนอื่น เราก็จึงปฏิบัติต่อกันในลักษณะเนี้ยทีนี้ผู้จัดก็ อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือน นะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าความไว้วางใจที่ใครบางคนเนี่ย มีให้กับคุณฉะนั้นไพ่ The Death เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ไอ้นิสัยอะไรบางอย่างการกระทำบางอย่างที่เรารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควรเราก็ควรจะเลิกหรือว่าหยุดไอ้พฤติกรรมอันนี้ซะนะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ มันจะ ไปทำลายความสัมพันธ์ของคุณผลประโยชน์ในระยะยาวคนที่เขาดีคนที่เขาจริงใจแต่เป็นไง บางทีเราก็ แอบทำตัวเปรียบเทียบแข่งขันชิงดีชิงเด่นแล้วก็อิจฉาเขาหรือไม่งั้นนะเป็นประเภทแบบว่า เหยียบคนอื่นให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย นะเป็นสถานการณ์ที่แบบเนี้ยที่ใครปฏิบัติต่อกัน แต่ทีนี้มันก็มีผลเสียนะ คุณหรือเขาก็ได้เนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยตอนเนี้ยคิดที่จะแยกตัวนะออกจากความสัมพันธ์แต่ทีนี้ บางทีมันก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเป็นตัวแทนของไพ่The Death ที่เหมือนว่า ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ตัวตนธาตุแท้ของกันและกันรู้ว่าใครจริงใจใครไม่จริงใจ แต่ทีนี้ว่า คุณก็ยังต้องอยู่ตรงเนี้ยทำหน้าที่ของคุณต่อไปเพราะว่ามันมีผลประโยชน์มันมีสิ่งตอบแทนอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องนึกถึงนะในเรื่องผลดีผลเสีย ถึงแม้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งอะปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมก็ตามถูกกลั่นแกล้งเจอไอ้เรื่องความ toxic ไอ้ความดราม่าอะไรพวกเนี้ยนะ และทีนี้บางคนเนี่ยนะคุณก็ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ด้วยก็ได้นอกเหนือจาก ในเรื่องของการงานแต่อันนี้เนี่ยเป็นการทำนายดวงโดยรวมผู้จัดก็ ต้องถ่ายกว้างๆบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานถ้าคุณไม่มีปัญหาในที่ทำงานคุณก็ต้องระวังละ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณเนี่ยนะ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยอย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่ามันมีพลังงานของไพ่9ดาบที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม แต่ก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยกันไปนะยังยึดสิ่งนี้เอาไว้นะเพราะอะไร อาจจะเป็นในเรื่องหน้าตาอาจจะเป็นในเรื่องของ ผลประโยชน์ที่คุณได้รับที่คุณจะต้องแลกมากับการที่คุณต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่9ถ้วย ไพ่9ดาบ คุณจึงเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยทั้งที่หมดรักหมดศรัทธาในกันและกันแต่ทีนี้เป็นยังไง คุณก็ยังอยากที่จะต้องมีที่อยู่ที่อาศัยที่กินหรือว่าคุณไม่อยากที่จะเสีย สถานภาพที่เป็นอยู่นะอย่างที่บอกอะยังต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้ว มันเป็นในเรื่องของการกลัวเสียหน้าด้วยเพราะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นประเภทชอบคุยโม้โอ้อวดหรือว่าเป็นประเภทที่ยกตนข่มท่านนะตัดสินคนนู้นคนนี้แบบว่า โชว์ออฟว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีอะไรแบบเนี้ย นะก็อย่างที่บอกอ่ะการที่คุณคบกับใครเนี่ยบางที คุณอดไม่ได้ที่มีในเรื่องของการเปรียบเทียบแข่งขันแล้วบางทีเราก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอกแต่เราก็อยากจะไปอยู่ในสังคมของคนที่เขามีอะไรดีแล้วก็พยายาม อัปเกรดตัวเอง นะแล้วก็ชอบ เปรียบเทียบแข่งขันกับเขาแล้วเอากลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้จัดก็มองเห็นได้จากหน้าไพ่แต่ทีนี้เป็นไงความที่เราเนี่ย ชอบโชว์ว่าเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นแล้วพอถ้าเกิดว่าคุณเจอ ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็กลัวนะกลัวว่าคุณจะไม่มีสถานะกลัวว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ไปไม่รอดแล้วเป็นไงตอนเนี้ย คุณก็เสียหน้ามันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย ที่คุณรู้ว่ามัน toxic แล้ว คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเสียเปรียบเพื่อให้คุณได้อยู่ตรงนี้นั่นก็เป็นสิ่งที่ ไพ่เนี่ยบอกให้เราได้รู้หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยในอีกด้านหนึ่งเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้มีนิสัยยังไงนะแต่ว่าคุณก็มั่นใจในตัวเองไง คุณไม่ฟังใครคุณก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้ใครก็อยู่กับเขาได้ไม่นานนะมันมีปัญหาแล้วก็ความขัดแย้ง สิ่งที่แบบว่าเข้ากันไม่ได้แล้วเป็นประเภทแบบว่า เอาเปรียบคนรักคู่ครองนะแต่อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนแต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอ่ะเหมือนกับว่า พอคุณได้เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ยตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเขาปฏิบัติกับคุณยังไงแต่กลายเป็นว่าคุณก็ยังอยากที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อเพราะว่า คุณอยากที่จะเอาชนะ คนที่เคยสบประมาทคุณไว้หรือว่าใครบางคนที่เคยเตือนคุณก็ได้ว่าคนคนนี้ เป็นแบบนี้นะมีแต่คนพูดถึงในทางที่ไม่ดีหรือว่า คบไม่นานเดี๋ยวก็ไปกันไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็ยังอยากที่จะ คบหากับคนคนนี้อยู่ก็อย่างที่บอกอะว่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของ ความมั่นใจของตัวคุณเองด้วยก็ได้ที่คุณอยากจะลองคบกับคนคนนี้นะ แล้วก็มันก็เป็นในเรื่องของการที่คุณกลัวเสียหน้าเนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ในลักษณะเนี่ยที่คุณจะต้องซ่อนความรู้สึก มันก็เป็นไพ่ เก้าถ้วย ที่ ถ้าคุณเห็นม่านที่อยู่ในด้านหลังของไพ่ใบเนี้ยนะมันก็เหมือนกับว่าคุณต้องซ่อนความรู้สึกกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยทำเป็นว่าทุกอย่างโอเคนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่โอเคหรอกเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ หนึ่งถ้วย ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบตอนเนี้ยคุณอาจจะโกหกตัวคุณเอง โกหกคนรอบข้างก็ได้กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นชีวิตของคุณคุณไม่ต้องไปแคร์ใครมากมายหรอกเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นกับใครหลายๆคนแต่ก็อย่างที่บอกอะว่า บางทีการที่เราเนี่ยเป็นพวกประเภทชอบ แข่งขันชิงดีชิงเด่นอวดกันนะ แล้วพอเวลามันมีปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นน่ะซึ่ง อย่างที่ผู้จัดบอกอะมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนเป็นเรื่องปกติ <coughs> โดยเฉพาะ ถ้ามันเป็นพลังงานของไพ่ The Death เนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้อง ยอมรับปรับตัวทำใจเพื่อให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อแต่ทีนี้เป็นยังไงบางคนเนี่ยก็ ไป พูดจา เหมือนกับว่ายกตนข่มท่านแล้วก็ อวดอะไรอย่างเงี้ยความ ที่ตัวเองมีชีวิตที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีสถานการณ์ไอ้ลักษณะนี้เกิดขึ้นก็ ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนะแล้วก็แม้แต่เพื่อนฝูง คนที่อยู่รอบข้างก็อย่างที่ผู้จัดบอกตั้งแต่แรกอะว่าถ้าเรามีนิสัยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า คนเขาก็จะมานั่งจับผิด แล้วก็ เหมือนกับว่า กลายเป็นว่าเราเนี่ยกลัวเสียหน้า นะกลัวคนอื่นนินทามันก็เลยเป็น สถานการณ์ในลักษณะเนี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ผู้จัดก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสาเหตุอะไรหรือว่าเหตุผลอะไรที่คุณจะต้อง ทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเนี้ย <coughs> ที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับความเท่าเทียมหรือว่าคุณหมดรักหมดศรัทธาในกันแล้วกันแล้วนะเพราะว่าคุณถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แต่ทีนี้ว่าไอ้ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะอันนี้ก็เป็นชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่ไพ่เนี่ยเขาต้องการสื่อสารให้คุณเนี่ย ได้มองเห็นภาพนะได้มองเห็น เจตนาความคิด ของตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างที่ปฏิบัติต่อกัน หรือมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนอะไรบางอย่างก็ได้ว่าอันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วก็อันนี้ก็คือทางเลือกของคุณนะ ก็ให้คุณเนี่ยอย่างที่บอกอะว่าอะไรที่มันใช้ไม่ได้ผลแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือไอ้นิสัยอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัว ปิดกั้นอนาคตตัวคุณเองปิดกั้นความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงนะแล้วกลายเป็นว่าคุณทำไปแล้วเนี่ยแล้วคุณก็กลัวที่คนอื่นจะมาสมน้ำหน้าคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยความที่คุณคุยอวดอะไรเอาไว้อันเนี้ยกลายเป็นว่าคุณจะต้องมานั่งหลอกตัวเองหลอกคนอื่นกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ที่มันไม่ตอบโจทย์ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ ต้องการสื่อสารกับคุณนะไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัด ต้องการที่จะมาตอกย้ำคุณหรือว่า อะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมองสิ่งนี้ไปในด้านบวกก็แล้วกันแล้วผู้จัดก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สถานการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นกับคุณนะในที่ทำงานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใครบางคนที่ทำแบบนี้ มีนิสัยที่ ไม่จริงใจปฏิบัติต่อกันแบบว่าเหมือนคนที่ คอยจับผิดคอยให้ร้ายคอยที่จะอิจฉาริษยากันอะไรแบบเนี้ย เพราะมันเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือดาบที่ มันเป็นตัวแทนของใครบางคนที่ไม่จริงใจ ไม่ว่าคุณจะ ร่วมงานกับใครหรือดึงใครเข้ามา ในความสัมพันธ์ทำหน้าที่อะไรให้กับคุณเนี่ย นะช่วงเวลานี้คุณก็จะได้รู้แหละว่าคนคนนี้เขาไม่ได้จริงใจ แต่ทีนี้เป็นยังไงมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ คนคนนี้อาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณก็ได้เพราะมันเป็นตัวแทนของไพ่ เด็กถือดาบที่เป็น พลังงานของไพ่กับหัวคุณรู้แล้วล่ะว่าเขา คิดไม่ซื่อกับคุณนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการย้ำเตือนกับคุณว่ามันก็เกิดขึ้นจริงฉะนั้น มันก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง มีสติในการรับมือกับปัญหานะถึงแม้คุณรู้ว่าใครเป็นยังไงในความสัมพันธ์เนี่ยใครจริงใจใครไม่จริงใจกับคุณเพราะว่าหน้าไพ่ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคุณอยู่กันทั้งที่หมดรักหมดศรัทธาในกันและกันนะมันอยู่เพราะผลประโยชน์ ก็อย่างที่บอกอะ ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนที่ทำกับอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบนี้นะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คง มีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย เพื่อที่ว่าคุณจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดการกระทำของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะได้รักษาไอ้ความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้เอาไว้ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ